โครงการส่งเสริมและสนับสนุนการขับเคลื่อนการพัฒนาดิจิทัลในระดับจังหวัดและอำเภอ วันอังคารที่ 25 มิถุนายน 2567 เวลา 8:30 น.ถึงเวลา 16:30 น.สำนักงานสถิติจังหวัดสุรินทร์จัดการอบรม โครงการส่งเสริมความรู้เท่าทันเทคโนโลยีดิจิทัลในระดับพื้นที่ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ภายใต้โครงการส่งเสริมและสนับสนุนการขับเคลื่อนการพัฒนาดิจิทัลในระดับจังหวัดและอำเภอครั้งที่ 5 อำเภอท่าตูม โดยเชิญวิทยากรร่วมจากสถานีตำรวจภูธรอำเภอท่าตูมเข้าร่วมบรรยาย ทั้งนี้มีผู้เข้ารับการอบรมทั้งสิ้นจำนวน 50 คน ณ ห้องประชุมสภาเทศบาลโรงเรียนเทศบาลท่าตูม ตำบลท่าตูม อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ ในการนี้นางวิรวรรณแสงจันทร์ สถิติจังหวัดสุรินทร์ มอบหมายให้นายจิรศักดิ์อุราสาย ผู้อำนวยการกลุ่มงานวิชาการสถิติและวางแผน กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ในการจัดโครงการ โดยมีนายรณภพ บุษยาตรัส ปลัดอำเภอ หัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครองอำเภอท่าตูม เป็นประธานเปิดโครงการในครั้งนี้